ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาหล่อ เขารวย สังคมเก่ง เพื่อนเยอะ สาวติดตรึม ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องหรือคนดัง ยิ่งมีงานปาร์ตี้เมื่อไหร่ ยิ่งขาดหมอนี่ไม่ได้เลย เขาอยู่เคียงข้างผมตลอด ทั้งทุกข์ ทั้งสุข ตอนอกหักไม่มีใครปลอบ ก็มีหมอเนี่ยแหละ คอยเป็นเพื่อน เขาชอบชวนไปเล่นกีฬา ไปดูคอนเสิร์ต ไปเที่ยวที่ต่างๆ มันใจดี ชอบบริจาค ชอบช่วยเหลือสังคม ไปไหนใครๆก็รู้จัก ฟังดูดีใช่ไหมครับ เพื่อนคนนี้ เขาชื่อ แอลกอฮอล์ แต่ผมเพิ่งทราบความจริงเบื้องหลังเพื่อนคนนี้ ว่าที่ทำไปก็เพื่อหวังผลประโยชน์เข้าตัวเองทั้งนั้น อย่างไรน่ะเหรอ ก็ด้วยการสร้างภาพว่าดื่มแล้วหล่อเท่มาดแมน ทั้งๆที่มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ใช้ดารานักร้องบนป้ายโฆษณา ก็เพื่อหวังสร้างกระแสนิยม ไหนจะมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ให้ตั๋วไปดูบอล ดูคอนเสิร์ต ยิ่งซื้อมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก ผลก็คือยังไม่ทันจะได้ก็ต้องจ่ายมากขึ้นไปอีก ทำเป็นบริจาคของให้ผู้ยากไร้ตามถิ่นทุรกันดาร แต่จริงๆแล้วก็เพียงแค่ต้องการสร้างแบรนด์ให้คนจดจำและสร้างภาพลักษณ์ในด้านที่ดี ด้วยวิธีการต่างๆเหล่านี้เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายได้และเขาเป็นฝ่ายให้ แต่ลองดูข้อมูลต่อไปนี้นะครับ บริษัทน้ำเมาเหล่านี้ใช้งบโฆษณาปีละ 2,500 ล้านบาท ฟังดูเป็นตัวเลขที่สูงมากใช่ไหมครับ แต่เทียบไม่ได้เลยกับผลตอบแทนที่กลับเข้ากระเป๋าตัวเอง ที่สูงถึงปีละ 200,000 ล้านบาท พูดง่ายๆก็คือ เพื่อนคนนี้ใช้เงิน 1 บาทในการตีซีแซงว่าเป็นเพื่อนกับคุณ แต่สุดท้ายเขากลับได้เงินจากคุณมากถึง 80 บาทเลยทีเดียว เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว คุณยังอยากคบเขาเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่า จะมีเพื่อนทั้งที เลือกที่จริงใจดีกว่าไหมครับ รู้ทันเล่ห์เหลี่ยม อย่าให้เหล้ามาลวงเรา